ก่อนที่เราจะเพาะปลากัดนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ปลากัดของเรามีชีวิตรอดได้แล้วก็ เจริญเติบโตได้นะครับ ก็คือแหล่งอาหารนะครับผม ก็แหล่งอาหารสำหรับปลากัดเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นอาหารสดแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะฮะ ก็สำหรับตัวผมเองนะฮะ ถ้าเราไม่มีแหล่งอาหารนะผมจะไม่กล้าเพาะปลากัดเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะเกิดความยุ่งยากในการเลี้ยงนะฮะ เพราะเราขยายพันธุ์มาได้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้ปลาของเรากินนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือการเลี้ยงไรแดงนะผม ไรแดงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับปลากัดนะ เพราะว่าสามารถเลี้ยงปลากัดตั้งแต่ เกิดจนถึงโตเต็มที่ได้เลยนะครับผม ก็คลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณตอนนี้นะ ก็จะเป็นไรแดงนะฮะ เมื่อไรแดงถูกแสงไฟนะครับผม คลิปนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ ไรแดงก็จัดอยู่ในกลุ่มแพลงก์ตอนชนิดหนึ่งนะผม ซึ่งก็จะชอบเล่นแสงไฟนะฮะ ไรแดงเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลากัด เพราะว่าเป็นอาหารสดที่ให้โปรตีนสูงนะฮะ ก็เรียกได้ว่าคนที่เพาะปลากัดทุกคนนะผมก็ควรจะมีไว้นะฮะ ไรแดงเนี่ยก็จะกินน้ำเขียวเป็นอาหารนะฮะ ซึ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ในคลิปตอนนี้นะผมที่เป็นเม็ดขาวๆลอยอยู่บนผิวน้ำนะ ก็จะเป็นไข่ไรแดงนะผม ซึ่งในแก้วนี้ผมก็ได้ทำการเพาะไรแดงไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ทยอยฟักออกมาเป็นตัวนะผม ซึ่งผมจะเอาไรแดงพวกนี้ไปขยายพันธุ์ต่อในกระมังน้ำเขียวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำเขียวที่ผมได้เพาะเอาไว้นะผม ก็น้ำเขียวพวกนี้มีอายุประมาณสิบกว่าวันแล้วนะผม ตอนนี้ก็มีสีเขียวออกมาเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งน้ำเขียวที่สามารถเลี้ยงไรแดงได้ดีนะครับ ก็จะต้องไม่มีกลิ่นแอมโมเนียนะครับผม ก็กลิ่นแอมโมเนียเนี่ยก็จะมาจาก สารอาหารที่เราใส่เข้าไปตอนทำน้ำเขียวนะ เช่นพวกปุ๋ยนาปุ๋ยยูเรียประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าน้ำเขียวของเรามีกลิ่นแอมโมเนียนะครับ เมื่อเราปล่อยไรแดงเข้าไป ไรแดงก็จะไม่สามารถที่จะขยายตัวได้หรือว่าขยายตัวน้อยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อเราเตรียมน้ำเขียวของเราได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำไรแดงที่เพาะเอาไว้มาปล่อยลงไปเลยนะครับผม ก็การปล่อยไรแดงในคลิปนี้ผมก็จะเทลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะ ตักน้ำใส่แล้วก็คนๆหน่อยๆนะครับผม เพื่อที่ให้ไข่ไรแดงที่เขาติดอยู่ตรงขอบแก้วนะฮะ หล่นลงไปด้วยนะครับผม เพราะว่าบางทีเขาอาจจะยังฟักออกมาเป็นตัวได้นะฮะ และก็ที่จริงแล้วเพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับผม แต่ของผมเนี่ยคือผมตักน้ำเขียวออกมาเหลือครึ่งกระมังนะผม แล้วก็เทเข้าไปมันก็เลยเต็มแบบนี้เลยนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องเทเต็มแบบนี้ก็ได้นะผม เพราะว่าเมื่อไรแดงกินน้ำเขียวได้ไปพักหนึ่งนะฮะ น้ำเขียวของเราก็จะมีสีที่จางลงนะ เราก็สามารถเติมน้ำเขียวลงไปได้นะ เพื่อให้ไรแดงของเรานั้นขยายตัวได้ต่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม